ดาวไม้เสีย
ไอ้บอบมาเลยนี่สัมภาษณ์งานอยู่
เขาถามเรื่องไอ้ดาวอยู่ตอนนี้เรากำลัง flashback กันอยู่
อันนี้เราไปตอบอยู่นะ
อ๋อ
ไม่เย็ดแม่
สี่น่าจะได้อยู่นะ
ขวาปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เช็คพรุ่งนี้
เอ๋ เอ๋
เฮ้ย
มันวนเราอีกแล้วเหรอ
วนอีกแล้วปะเนี่ย
เออมันวนอยู่นี่มันอยู่นี่เอานี้ไปล่ะ
เอาพี่
หลุด
นั่นเนี่ยบู
หลุดหมดทีมเอ้ยนั่นไง
เฮ้ยอยู่นี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาแล้วลากมาลากมาลากมา
ลากเหี้ยมันรู้ดิไอ้สัตว์กูเดินออกมาจากป่ามัน
โยนนี้มาโยนนี้มา
โยนี้มาพี่โยนี้มา
เดินไปดิเดินไปดิเดินไปดิ
ออกไปอ้อม
ตามถึงวันเนี่ย
ไม่ถึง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 
เอานี่เอาเนี่ยนี่นี่นี่
โบโบโบ
ไม่เป็นไร ผมเดินหลังคุณเดินหลังมึงก็น่าจะได้
เอ้ยเหี้ยอ๋อไอ้จิงมันกลับไปรีเลือดเลยนี่หว่ามันหมดครึ่งหลอดอ่ะ
ไม่ครึ่งหลอด
มันมาใครวะ
ไอสัตว์กูแบนสเวนเจอรักเย็ดแม่ ตัวกูแพ้ทางเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แชมป์นะคนเล่นเลยครับ
เออแพ้ทางคนเล่นแพ้ทางไม่ได้แพ้ทางแชมป์แพ้ทาง skill เลยเฮียไอ้ดึงดึงล็อกล็อกเนี่ยกูโดนจังเลย
วิจุกสุด
อ้าวจังนะไอสัตว์ นี่ไง
เฮ้ยไงล่ะ
ๆง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เจอเพื่อนกู โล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 
ไอ้ชึก
โอ้
หลุดปั๊มหลุด
เนี่ย เนี่ยพี่เห็นนะ
เมื่อกี้มันหลุดเฉยเลยเวน
บุบ
เฮ้ย
กำลังไปนะ
ดูได้ยังไงวะ
เรียบร้อยไปหนึ่ง สุดระยะ เอ้า
นี่ผมเจอเลย
โดดไม่ผ่าน <laughs> อะไรวะเนี่ย
กลับไปพี่
เฮ้ยอยู่ในหาย ผมข้างล่างเหรอ อ๋อเกาะป้อม เปิดบทโดนกด activated
หายหมด
โบะ
เฮ้ย
โอ้ศัตรูธรรมชาติของแท้มากู
easy
มาแล้วครับ
ไปแล้วกูมาแล้วครับ มันออกหมดเลย
เอาวะเออกำลังไป
วิ่งไปอยู่
ไม่ใช่ผมเลย
เฮ้ยใครมาหวาดตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยขึ้นปักต่อหน้ากูเลยนะ
กู
วัด
อ๋อ
อ่านไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย
เอ้า
แล้ว ได้
เอ้า
เออ เอาไม่ได้มังกรแล้วน่ะชิบหายแล้วไง
อย่างเงี้ยผมพลาดทำไมพลาดอีกแหละเมื่อกี้
sorry sorry sorry
เอาไอ้นาวเฮียเลยทีนี้ตายหมดไอ้สัตว์
ใช่ผมเองพี่อันนี้
เอาไอ้เหี้ยกูต้องโอ้ย
โอ้ยบอยมันโดนยิงไงไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
โอ้โห เฮีย stack แม่งยังค้างอยู่เลย กูเดินวนจน ulti กูรีเสร็จ
ผิวจัด
ยีจนวิสัย
เอ้า
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย
แม่งปัดหน้าผมไปเลย
เนเน
เฮียแล้วพวกมึงแม่งโดน
มันผ่านเนเนบอกพี่หลบก็ได้ไปพอถึงตัวพี่โดนไม่ตาย
<laughs>
ไม่คือเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้คือเฉียวหน้าไปตกกำลังตีอยู่ไงพี่
โอ้ยไปอยู่
ย้อนทีเดียวนอนเลยนะนายไอ้เหี้ย
เดินลงมาทางนี้เดินลงมาทางนี้เนี่ย
ได้พี่
สวยสวยสวยป้อมกูยิงอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยช้าไปนิดเดียวเดี๋ยวชิดเลย
ตายละจิ
โอ้ย
ต่อได้ต่อได้
จังหวะนั้นต้องรีบเอาก่อนไม่งั้นจะเข้าป้อมแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ครับ
มีใจเลยรอบนี้เตรียมตกสับไม่ออกไม่ตาย
เฮียเอ้ยไม่บอกไม่ตายมันควรออกไว้ดิเฮีย
<laughs> ออกปุ๊บตายปั๊บ
แล้วก็หาเลย
ออกปุ๊บตายปั๊บไปเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอันตินะ
เฮ้ยมีคนลงโอ้โห
อ่อนไปแล้ว
กูตามมากูตามมา
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
อ่อนยังไม่ไป เมื่อกี้ใครว้าไปวะ
เฮ้ยเกือบตาย
เฮ้ย
เอ้
โอเค
เออสวย
เก๋
ย
ติดขอบพอดีเหี้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย มีอะไรลอยมา
จะยิงมังกรก่อนนะ
ตาก่อน โอ้โห
สวย
เฮ้ยมันจะมาแล้ว
นี่เอามังกรก่อนเฮ้ย
เนี่ยเดินผ่านเห็นมันน่าสงสาร
เฮ้ยระวัง โล
อ้าว
โอ้โหเยอะทุกคน
ลอย
เอ้ยเฮียกูควรกลับแล้วนะจิกูไม่สามารถแล้วนะ
กลับ
ไหน
อ้าวยังจะโดนอีกไอ้เหี้ย
กำลังตีนี่อยู่แล้วพี่วิทย์อยู่
โอ้ยเฮียดาวเด้งแล้ว อย่าอะไรก็ได้อย่าให้จิงคิวไอ้สัตว์
กูได้หมดเลยเนี่ย
จิงคิวมึงมันจะแบบว่า มึงจะวิ่งหนีไม่พ้นโอ้โหเออไม่ได้คิว
สวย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 
โอ้ยเฮียกลัว
สวยเกินนะดิ
ulti ไม่มี stack ใครเลย พอ ulti ไปยัง
ยัง แต่เลือดน้อย
เรียกได้ว่าน้อยจริง อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ทัน แต่ได้อยู่
สวย
ขอทาง
สวยเก็บสองข้างหลัง
อ่า
สวยหมดไอ้เหี้ย
หมด
ไปหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังตายปะ
น่าจะนะ
ตายมันไม่มี damage วะ
อ๋อมี damage
มาทำไม
18ไอ้สัส
ไอ้ข้างหน้ามันไม่ยอมเข้ามา โอ้ตายเลยไอ้เหี้ย
โดนสตันเลยนะจบเลย
<laughs>
อุ้ย
นี่ล่ะ
อุ้ยโดนสะท้อนกลับ
ไอ้สัตว์
กูโดน
โอ้ยสวยเพื่อนอุ้ย ไอ้เหี้ยมันอันติก็ไม่บอก
เจ็บมากกูต้องไปวะ
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยวืดตาย เอ้ยเหี้ยเข้
บอกตายใครบอกตายไอ้สัตว์ยา
ไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรโกง ไอ้เหี้ยโกงความตายจัดเลยสัตว์
ไม่สนกูตั้งป้อมเต็มไปหมดตีตั้งป้อมตีป้อมไปกัน
เอา
เย่
โห
งาม
จีจี
อีกครับ